สามสิบห้าถึงเป็นพระอายุเท่าเก้าออกแก้คำตราได้แก้คำตราหลายปีว่าไหน อ่าหกปีเสียเนาะเออที่ไหนรู้ก่อนเนาะ แต่มาโบราณก็มันเข้าใจว่านั่นออกถามด้วยกันนี่ก็หู้เว้ยเลย ได้แก้คำตราหกปีว่าไหนก็ไหน เมื่อเดจะออกมาแก้คำตราน่ะ มังยาเผาว่าไหน มังยาอย่าชี้สองป้าวะ ยาอย่าชี้อะไรป้า มาคัดใจแก้คำตราตีเขาเจ้าน่ะปีนึงกำหาก็ไรลำในดินก็ไร นะ ใครได้สั่งในก็มองใส่เนื้อก็ออกมาคำเดียวอ่ะ มันเจ้าคัดใจแก้คำตราน่ะเจ็ดวันได้ไรคำเดียวอ่ะ แต่ถ้าเขาเขาใครแก้คำตรานะ แก้คำไรวันวันไหน เจ็ดวันไหม พอใจนึกว่าอะไรก็ไรคำเดียวอ่ะเปลี่ยนคำเดียวอ่ะสั่งใครได้ใครได้ไม่นั่นวันไหน เมื่อเดียวไหนกากากำไหนกะไข่ตั้งวันตั้งวันตั้งวันตั้งได้นำวันไหน อารู้อ่านหูปีมันไปเป็นสเทกนี่ก็พอเนาะใจฮะ ใครแก้คำตรานั่นน่ะเจ็ดวันได้ไหนน่ะใครเลยสั่งอะไรก็เดียววันน่ะ ใครอะไรเอาวันไหน ใครกล้าดีอะไรก็เดียวอ่ะไม่ใส่ขวานมันนะนะ เมื่อเดียวได้ทำมาใส่ขวานมันก็ไม่รู้หรอกเลยฮะ พระลองมาขึ้นมาวนด้วยว่าอาตรา ลำดินดินผาอะไรนี่ก็ เจตราออกมวนก้นรอดลองเกิดลองเท้าลองเปลี่ยนลองตายเดี๋ยวเป็นตราโจในโลกาก็อย่างไรก็เพื่ออะไรเขาเวยุก่อนนั่นแหละ จังเวตรานั่นนะ บอในดิในธรรมะสันตราวะสังกายอย่างนี้เนี่ย เออสันตรามาตราโหตรานิพพานตราสังเขาใกล้ว่า เออพระเราออกแก่กับตราจิตว่าไหนในสันตราเลยว่ะ นะ มันจะว่าอ้ำเจตราออกคนคนเราลองเกิดลงเราลองมีลองตายนั่นแหละจำเบเปียตรานั่นแหละสั่งมาตัว อานาปานาตัวอย่างไรก็ นี่นะอานาปานาว่าอะไรเป็นลมถอยเขาเปียวก็ลมถอยออกอันนี้เป็นตราอานาปานา แต่กระเขาเขามีมีอานาปานา ก็มีเลยก็ได้อย่างคนไหน เปิดหามเปียเถอะ ใจใจ เออมาเดี๋ยวในเขามีอ่ะถอยเขา ถอยออกสั่งมีมี มีอ่ะ ก็ปูว่ามีถอยเข้าถอยออกได้มีตัวมีใจเสียหรอ เพราะไหน พระรองเขาเนี่ยเงื่อนเวสันตราวะลำดินหินผาเนี่ย มันเจตราแต่ใดๆนิพพานนี่แหละ เวเปียนั่นแหละมาโดยตรา ลมถอยเขา ล ถวยออกหลายปีว่าไหน หกปีว่ะ พอตุยตรา ถวยเขาถวยออกนั่นยาวว่าไหนก็ก็ว่าถึงเดือนหกโมงมาว่าไหนก็มาสักเล็กปากไก่สามว่าไหนก็ขึ้นเป็นมาว่าไหน ขึ้นเป็นพระเป็นเจ้ามาว่ะ ดูรู้ แต่มันทุสั้นทุสั้นว่าไหน ทุสั้นในหลักไล่ไหนเสียหนอ ว่าไหนใครรักเก็บยาเก้เขาจะว่าไหนก็แต่กะที่ไหนใจเอาเขาจากใครไรนี่ปั่นใครไร ใครไรใครไร ว่าใครไรแต่ละกะหาวดีแล้ว หืมแต่ละหาวดีแล้วว่าไหน ง่ายๆแค่น่ะหาวดีคู่หลังเจ้าเก่าในเวลา นี่ป่านมีดีเลยเหรอว่าไหน มีดีคู่หลังเท่านั้น พระร้องในแก้มกับลายปีเลยก็ หกปีสั่งเป็นพระเป็นเจ้าพอเป็นพระเป็นเจ้าก็ไหนก็กิเลสอาสวะขาดพุทธเปียดก็ไหนก็พอกิเลสอาสวะขาดพุทธเปียดก็ไหนก็ เป็นยาหันตะเป็นพระเป็นเจ้าให้ตายเมื่อละตาย เตือนว่าถึงนิพพานก็เดียว ถึงนิพพานเราได้สร้างป่องสร้างลาว่าไหน ถึงนิพพานอันว่าได้ซาติมาอำไรเกิดแทงว่าซาติมาสั่งใดก็ ซาติมาอำไรเกิดแทง ป้องเกิดว่าไหนก็สั่งได้เท่า ป้องเท่าว่าไหนก็สั่งได้ตาย ไว้ลูกก่อนนั้นเท่านั้นป้องเกิดว่าไหนสั่งได้ตาย ไม่ตายเพราะนั้นอันตายอะไรสนุกดีแล้วมาว่าไหน เรื่องเปลี่ยนอะไรเกิดมาในเออใจใจ เมื่อเดี๋ยวได้สุขเฮาฮาในคนไหนสั่งปลาเกิดมาหรือ เกิดมาแล้วขึ้นสั่งได้หลักก็ได้ครับ ขึ้นตายเลยสั่งใจใจ อ๋อขึ้นทางแทนคนหนึ่งภาษาใครตายในสู่เก่าห้าจะได้ ห้ามหัดด้วยคนคนนั้นได้ มีเพอเขาก็ใครตายก็จะมาโนเขาสั่งใจใจว่าไหน ใจก็ก็เขาเมียตอนไหนล่ะ เขาก็เมียตอนไหนใครไรก็ใครไรเวก็อ่ำเวตอนไหนก็นั้นเกี่ยวหาจังไหนก็ไหน เกี่ยวอยู่หาก็ไหน อันนั้นใครเล่นไล่อยู่ในพระเปรตวะทุกขะลงเออว่าอย่างนี้เหรอ ทุกขะลงอ่ะทุกขะอ่อนนะ อ่ะทุกขะลงอ่ะทุกขะลงมีดีกว่าได้ดีเขาอ่ะก็ไม่เอาคนไหน เดี๋ยวก็จี้ว่าคิดหมดอ่ะเดี๋ยวจี้ดีเขาคนไหน อ่าเอามือจี้ส่วนตัวเจ้าเขาเลยล่ะทุกขะลงมีดีแล้วคนไหน อ๋อมีดีตัวเจ้าเขาในยาวอ่ะเออว่าเท่าไหนแท้ ว่าสามารถได้ดีตราก็ไม่หนอฮะตรามีกายมีสามารถคนไหน มีจำจำด้วยอยู่มีกะหาไก่ก็ได้เนาะตรานั้นมีดีเจ้าเสียลงธรรมเดียมีดีเพอหล่ะว่าไหนก็ไม่ฮะ อ๋อมีดีตัวเจ้าเก่าอ่ะก็ไม่ฮะ พระอารมณ์ได้ตาได้ไรนิพพานว่าไหนมันเจ้าตุยตราที่เราเรียกว่าลำไกนั่น อาณาปานาตุยตีคู่หลังหลายปีไกก็ หกปีว่า พอตุยหกปีว่าไหนก็นิพพานสังได้ไรว่าไหน ไรเตะพอเฮ็ดเตะก็ไรเตะพอเฮ็ดเรียนก็ไรเรียนได้อ่าพอเฮ็ดเรียนก็ไหนก็ตื่นว่าไรสีอินนั่นนะ ตราในตุยนาเผาว่าไหน ตุยนาเผาพอเผาตุยก็มันตุยว่านะตราเนี่ยพอเผาตุยว่าไหนก็ตุยเผานั่นก็ ตั้งใจใจว่าไหน อ่าอันนี้แกมาหลูนำว่าไหนตุยพองเออตั้งใจใจมีตราในใจเนาะอ่าก็เลยมีชื่อเสียงใหญ่ในตุยพองเออใจเรื่องนั้นอ่าก็เลยผ่านในตุยพองโยมใจเรื่องนั้นว่าตราเนาะไหนเผาหักมันก็ตราขึ้นหักมันนะเผาใกล้ตุยตราก็ตราตีมาตีมันยาวอ่ะแต่ว่าเข้าใจอ่ะ พระได้ก็เป็นพระมาเลยสามสิบสองวันว่าได้ก็คนสมนัตมาปังในเรื่องไหนเจ้าเอานี่ป่าเจ้าตายละ พระเป็นเจ้าว่าไงก็เขาตายได้ ก็ไปสักสีฟ้าอ่ำเต็มต้น ว่าไหน ว่าสี่สิบกว่าวันเตียมยาวว่าไหนก็พระเป็นเจ้าสักออกเหตุการณ์สังลา นะปันนี้พระเป็นเจ้าออกปาดีเมืองปาราณสีป่าโหตระธรรมสักยะปันเพอไงก็ ปันเจ้าเวกีหาเจ้าตั้งใจใจ ในตราปันในตรา ธรรมสักยะอันโหปันปันเจ้าเวกีหาเจ้านั้นเป็นสังหลายหลา หลักเก็บเก็บไปยาว สัจจะสีปา สังไงก็ ในเกนา ตราพระเป็นเจ้าก็ยก็ พอหลักเอาในสัจจะสีปาออกแค่ว่าไหนก็มากางเปียดปา สังแทงก็ อันไหนเอาตาที่ไรนิพพานเปลี่ยนอันไหนเอาร่อนเกียรตราก็เป็นอันไหน ก็ก่อนของใจสัจจะสีปา ไปจอมเสียตั้งมากำเปียดป้าก็ไหนก็เอถึงกว่านี้นิพพานว่าถึงกว่านี้แล้วก็ นิพพาน ปกติของตราสัจจะสีปาปกติข้าใจเฮ็ดจ้องเหมือนจึงนำ อ่ามากำเปียดป้าอยู่ว่าไหนได้ปกติกาขี้ในใจเขายามสอนที่สอนทำว่าไหนได้ กังเออโอ้โหว่าไหนก็ เดี๋ยวเนาะกังเออพอทำผมมาก็แค่นอนเหี่ยวอะที่มันรอเขาเปลี่ยนอันเหี่ยวเข้าใจ อันเก็บเก็บมันเมียเขาหลัดไว้ไว้กว่าว่าไหนก็เมื่อไกลหลักมายาวตัวดีแล้วก็ อาณาปานาลมถวยเขา ลมถวยออก มีมี ที่ไรที่ถือลาว่าไหนลมถวยเขานั่นก็เขามีสติตราเสียและผู้จองว่าลมถวยเขา เสียเนาะโยมลงในพดเคยเข้าไปยาวก็ไหนหึงนะจะได้ขึ้นถอยออกแค่นะ ลมมันถอยออกนั่นก็จะได้มีสติตราสิได้ผู้จ้องว่าลมถอยออก แต่มันยามยาก แต่มันง่ายง่าย แต่ละเนี่ยแต่ง่ายง่ายว่าไหนก็ไม่ มากำเปลี่ยนป้านแต่มีมีที่เฮาว่าไหน มีอ่ะเสียเนาะ อันนี้มากำเปลี่ยนป้านมาเปลี่ยนนั่นไหนก็เดียวอ่ะ คนก็ละคัดเจอตัวไหลแต่ละอันนี้น้ำน้ำคัดเจอตัวไหลแต่ละนี้หึงหึงบ่ไหนก็คนก็นั่นตีเจียวถึงนิพพานไวไว ว่ะ มันเหมือนฉันบ่ไหนเหมือนเจ้าหนังเขาใจว่ามันลูกที่ในกว่าตาขี้เล็กบ่ไหน สังเจอว่ามีรถมีกาบ่ไหนก็ใครกว่าตาขี้เล็กจะได้ดีกว่าบ่ไหนจะได้ไปดินกว่า กับผู้บอกยังไปดินมากเลย พอไปดิน